สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ ผมมีคำถามให้สังคมซอยกันตอบนะครับ อยากได้ความจริงใจจริงจัง เพื่อเฮาสิได้มีข้อมูล มีความคิดเห็น เพื่อสิได้หยุดการกระทำของคนบางกลุ่มนะครับ ผมลองถามพี่น้องนะครับว่าสมมุติว่าเฮาเป็นคนปกติทำมากินโดยสุจริตนะครับ มื้อหนึ่งวันหนึ่งจักผู้ใดมาจากไสมานั่งด่าพ่อล่อแม่เฮานะครับ โดยเฮาก็บ่รู้กำพืดเขามาก่อน โดยคนที่ด่าเฮาก็เฮาก็บ่รู้วัตถุประสงค์เขานะครับ ถามว่าพี่น้องคิดจั่งใด หรือสิให้เขาปล่อยเขานั่งด่าอยู่ซุมื้อซุแลงนะครับ อันนี้อยากมีคำถามกับพี่น้องในสังคมเฮาซอยกันตอบนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ในกรณีที่เฮากำลังเว้ากันหนาหูผ่านสื่อนะครับ เฮาก็รู้เนาะครับว่ากรณีนี้คือผู้ใดนะครับ แล้วก็คนคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นเด็กน้อยข้ามแผ่นดิน ข้ามน้ำข้ามแผ่นดินมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ บ่ต้องเอิ้นต่างด้าวนะครับ ภาษาที่ถูกต้องที่เขานิยมใช้ก็คือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าเราเป็นกลุ่มอาเซียนแล้วนะครับ สังคมวัฒนธรรมหลายเรื่องเรากำลังสิเรืองลอยนะครับ ให้มันเป็นของอาเซียน เศรษฐกิจ การทำมาหากิน การประกอบอาชีพ เราก็พยายามให้มันเป็นสากล เป็นอาเซียนนะครับ เบิ่งแยงพี่น้องกลุ่มอาเซียนคือกันนะครับ ก็เลยขออนุญาตใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ น้องคนหนึ่งข้ามมาเพื่อสิหวังประกอบอาชีพนะครับ กับวงหมอลำวงหนึ่ง มีพี่น้องตามเชียร์ตามสนับสนุนนะครับ แต่มาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็มีคนออกมากล่าวหาใส่ร้ายเขานะครับ เราก็บ่เข้าใจเขา ด่าโคตรด่าเชื้อ ประจานนะครับ ทั้งที่ข้อมูลนั้นเราก็บ่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่เท็จหรือจริงแค่ใดนะครับ แล้วก็พาดพิงกับกลุ่มที่ไปสนับสนุนน้องคนนี้ด่าเสียๆหายๆ ถามว่าโดยคนสุจริตทั่วไปเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยสมควรได้รับการลงโทษจากสังคมจั่งใดหรือจากกฎหมายจั่งใด อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง พี่น้องซอยกันตอบนะครับ มาอีกมื้อหนึ่ง น้องคนนี้นะครับ ก็บ่สามารถเดินต่อกับวงหมอลำนี้ได้อีกต่อไปนะครับ ก็เลย เฮาก็บ่ฮู้สาเหตุลึกๆ นะครับ แต่ก็มีกลุ่มพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่บ่พอใจ ก็ออกมากล่าวหามาด่าเสียๆ หายๆ ถึงครอบครัวถึงวงศ์ตระกูลของเขานะครับ สิ่งที่เว้ามาเนี่ยก็บ่เห็นข้อมูลเห็นหลักฐาน มีแต่ข้อกล่าวหานะครับ ตั้งกลุ่มกันไลฟ์สด มีคนเข้าไปเบิ่งเป็นพัน หลายพันคน ซึ่งเป็นการประจานข้อมูลของเขา สร้างความเสียหาย โดยคนที่กล่าวหาก็บ่มีโอกาสลุกขึ้นมาตอบโต้ชี้แจงอิหยังนะครับ เขาก็กลายเป็นคนถูกกระทำ บางกรณีบางคนก็ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋น 18 มงกุฎ อันนี้เป็นการกล่าวหานะครับ โดยบ่มีข้อมูลหลักฐาน เป็นการกล่าวหาเท็จนะครับ ถ้าเป็นความผิดเขาเรียกว่าคดีอาญานะครับ เป็นการใส่ร้ายป้ายสี กล่าวเท็จให้บุคคลที่สามเสียหายจั่งซี้นะครับ อันนี้ถามว่าคนเฮาที่รักความยุติธรรมเนี่ยคิดจั่งใดนะครับ อีกอันหนึ่งก็มีกลุ่มบางคนก็ออกมาสนับสนุนคนที่ใส่ร้าย แล้วก็สิปกป้อง แล้วพยายามสื่อเพื่อให้มันเกิดการข่มขู่ เกิดหวาดกลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ ดังนั้นคือในส่วนเฮาเนี่ยที่ออกมาเนี่ย เฮาสิปล่อยให้กลุ่มเหล่านี้เว้าไปจั่งซี้เรื่อยๆ บ่นะครับ สิบ่เอาข้อมูลออกมาแฉ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมบ่ได้เกรงกลัวผู้ใดครับ ผู้ใดเว้าบ่ดีผมแฉนะครับ ในช่องผม ผมคลิปออกมาผมแฉนะครับ ผู้ใดคิดว่าเจ้าของถูกละเมิดก็เชิญครับ แต่ว่าถ้าคนบ่ดีเนี่ยผมแฉนะครับ แต่คนดีเนี่ยผมชื่นชมนะครับ ผมบ่ย้านครับ กับพวกที่ออกมาด่าคนอื่นนะครับ เฮาก็สิได้ฮู้กันนะครับ ว่าเจ้าเฮ็ดไปเพื่อหยัง มันมีแต่สร้างสังคมแตกแยกนะครับ ก็เลยอยากจะมาบอกพี่น้องนะครับ ที่เฮาสู้ สู้ต่อไปครับ บ่ต้องย้านครับ เฮ็ดต่อไป อันใดเฮ็ดดีเฮ็ดครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ